สวัสดีครับผม ใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้นะครับผมเอารายการพระเครื่องนะครับมูลค่าตลาดราคาปัจจุบันเป็น อี พี สองมาให้ทุกท่านได้รับชมกันพระที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมีแปดองค์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่ามีพระอะไรกันบ้างนะครับผมวันนี้ผมนำพระเครื่องแปดองค์นะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเป็นรายการ อี พี สองนะครับมูลค่าตลาดราคาพระปัจจุบันนะรายการที่หนึ่งนะครับผมจะเอาเหรียญหลวงพ่อม่วงนะครับวัดบ้านทวนนะ อ่าเป็นพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับลักษณะเนี่ยพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับก็จะเป็นหน้าลักษณะแบบนี้อ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู อ่าหน้าหนุ่มนะครับก็จะเป็นหน้าลักษณะแบบนี้แล้วก็จะเป็นเหรียญหูเชื่อมนะอ่าแล้วด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นข้างกระบอกนะครับผมอ่าแล้วก็ขอบด้านหลังเนี่ย ขอบด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นขอบหนาๆลักษณะแบบนี้นะอ่าขอบเนี่ยเขาจะยกขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับอ่าบริเวณตรงนี้นะสองฝั่งเลยนะครับขอบหนาๆแบบนี้นะครับผมอ่าตัวหนังสือเนี่ยนะครับเขาก็จะนูนขึ้นมานะครับคมๆนะครับลักษณะแบบนี้ เหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยสภาพนี้นะอ่าราคานะครับผม หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะแต่ถ้าสวยกว่านี้นะผมรับเช่านะครับอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ แสนบาทนะครับผม อ่าเป็นเหรียญจะต้องเป็นเหรียญหูเชื่อมเท่านั้นนะอ่ารายการที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายการที่สองกัน รายการที่สองเนี่ยก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะ ครับออกปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นเนื้อเงินนะอ่าเหรียญนี้นะครับมูลค่าไม่แพงมากนะครับราคาเนี่ยอยู่ประมาณ สองหมื่น บวกลบนะครับอ่าสภาพนี้นะอ่าถ้าสวยกว่านี้นะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่หมื่น บาทนะครับ อ่าแต่สภาพเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ถ้าบล็อกทองคำเนี่ยก็จะมีขีดอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมเอาเนื้อทองคำให้ดูนะอ่านี่นี่นี่เนื้อทองคำนะครับเป็นรายการที่สามนะครับเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะ อ่าวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมนะครับ อ่านี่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  ลักษณะนะครับเนื้อทองคำเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดนะครับผมอ่าข้างตัดเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับจะไม่มีรอยเก็บงานนะจะเป็นข้างตึงๆลักษณะแบบนี้นะเป็นขีดตึงๆลักษณะแบบนี้นะครับผม อ่าบริเวณตรงนี้นะครับ อ่านี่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 อ่าแล้วด้านด้านข้างนะครับเนื้อทองคำเนี่ยนะครับผมเห็นไหมบล็อกทองคำเนี่ยจะต้องเล่นบล็อกนี้นะ อ่าเป็นเนื้อทองคำนะครับก็จะเล่นบล็อกนี้นะครับในความเข้าใจของผมนะอ่าเนื้อทองคำเนี่ยราคานะครับผม ผมรับเช่าอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม แสนบาทนะครับขึ้นอยู่กับสภาพนะ อ่าลักษณะหูเจาะนะครับ อ่าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่านี่นี่นี่หูเจาะนะรูเจาะนะครับของแท้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมทำรายการเจาะจงให้อีกทีหนึ่งนะครับผมรายการที่สามนะครับผมนี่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  อ่าบริเวณนะครับผมเป็นรายการที่สามนะเดี๋ยวเราไปดูรายการที่สี่กัน รายการที่สี่เนี่ยก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับหลวงปู่ดูวัดบางสะแกจังหวัดอยุธยานะ อ่าเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่านะครับต้องมีประมาณ สองแสน บาทนะครับผม อ่าเหรียญตอนนี้นะครับมูลค่าเขานะครับค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะนะครับผมตรงพื้นเหรียญเนี่ยนะครับจะมียันนะครับวนๆอยู่นะครับด้านหน้านะครับอ่าลักษณะอย่างนี้ตื้นๆนะอ่าอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอ่าแล้วก็หน้าท่านนะครับเขาจะตื้นๆนะครับรุ่นนี้นะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับบริเวณหูเจาะนะครับด้านหลัง อ่าบริเวณหูเจาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ด้านข้างนะครับอ่าด้านข้างเนี่ย นะครับด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดนะครับผม อ่าข้างตัดลักษณะแบบนี้นะ อ่าตัวตัดนะครับจดจำให้แม่นเดี๋ยวผมทำรีวิวนะครับชัดๆอีกทีหนึ่งนะอันนี้มูลค่านะครับรายการมูลค่าราคาตลาด ราคาที่ผมรับเช่านะอยู่ประมาณ สองถึงสาม แสนบาทนะครับสภาพนี้นะอ่าสภาพนี้ถือว่าสวยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูรายการที่ห้ากัน รายการที่ห้านะครับก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์ ธรรมดานะราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นนะครับผมสภาพเนี้ยนะครับผมเช่ามาเนี่ย ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาทนะเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะสวยนะครับผิวเนี่ยค่อนข้างจะม่วงเลยนะอ่าแต่ถ้าเป็นพิมพ์วอจุดนะครับราคาเนี่ยอยู่ประมาณนะครับอ่าสี่ถึงห้าหมื่นบาทนะอันนี้เป็นวอธรรมดานะครับผมอ่าเขาจะมีวอตันวอจุดแล้วก็วอธรรมดานะอ่าผิวเขานะครับก็จะม่วงๆลักษณะแบบนี้นะอ่าผิวเขาจะเดิมๆแบบนี้นะครับผม อ่าแบบบริเวณอย่างนี้นะเป็นข้างตัดแบบนี้นะครับ อ่าตรงนี้นะมูลค่านะครับผมรับเช่านะครับแบบนี้นะมูลค่าเนี่ยผมรับเช่าอยู่ประมาณ สามหมื่น บวกลบนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูรายการต่อไปกัน รายการที่หกนะครับก็จะเป็นเหรียญอาจารย์นำ นะอ่ารุ่นแรกนะครับพิมพ์ลาแตกบล็อกนิยมสุดนะครับราคาปัจจุบันเนี่ยราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางนะเหรียญนี้ผมเช่ามาประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับเช่าลูกค้ามานะจะเป็นพิมพ์ลาแตกนะครับลักษณะแบบนี้ถ้าพิมพ์ลาแตกบางนะครับก็จะถูกกว่านะอยู่ประมาณ สามหมื่น แต่ถ้าเป็นเป็นพิมพ์ธรรมดาเนี่ยก็อยู่ประมาณ หมื่นห้าพันถึงสองหมื่น นะครับผมอ่าอันนี้ผมเช่ามา ห้าหมื่น บาทนะอ่าลูกค้าเขาแบ่งมาให้นะครับผม อ่าหน้าตาท่านเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะบริเวณหูเจาะนะครับอ่าบริเวณหูเจาะด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้พื้นผิวเนี่ยเขาจะตึงนะอ่ อ่าพื้นผิวเนี่ยเขาจะตึงด้านข้างเนี่ยจะเป็นข้างตัดแบบนี้นะครับ อ่ามีแบบนี้นะ มีแบบนี้เนี่ย ผมรับเช่านะครับหลักหมื่นกลางถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับมูลค่าตลาดเนี่ยราคาเนี่ยหลักแสนต้นถึงหลักแสนกลางถ้าเนื้อทองคำเนี่ยมูลค่าเป็นล้านนะครับผมรับเช่านะอ่าเดี๋ยวเราไปดูรายการต่อไปกัน รายการรายการที่เจ็ดนะครับผมก็จะเป็นเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นปลดหนี้นะ อ่าเป็นเนื้อเงินนะครับที่ผมเอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยก็จะมีโค้ดนะครับมุมฝั่งขวานะ อ่ามุมฝั่งขวานะครับเนี่ย นะครับ อ่าสภาพนี้นะ สภาพเนี้ยสภาพนี้นะครับอ่าผมเช่ามาแสนหนึ่งนะอ่าเนี่ยสภาพเนี้ยสวยๆนะครับนี่ถือว่าสวยแล้วนะอ่าสวยมากเลยนะครับดูจมูกนะจมูกเนี่ยถือว่าโด่งมากเลยนะอ่าถ้าเป็นทองแดงนะถ้าเป็นทองแดงเนี่ย ถ้าเป็นทองแดงเนี่ยมูลค่านะครับอยู่ที่ประมาณหลักหมื่นต้นนะหมื่นถึงสองหมื่นบาทนะครับสองหมื่นกว่าบาทบวกลบนะถ้าผิวไฟแดงๆเนี่ยถึงสามหมื่นเลยนะเนื้อเงินเนี่ยสภาพเนี้ยผมเช่ามาแสนหนึ่งถ้าทองคำนะครับอยู่ประมาณสี่แสนบวกลบนะอ่ามีแบบนี้นะผมก็รับเช่านะครับเต่าหลวงปู่หลิวนะครับรุ่นปลดหนี้เนื้อเงินนะอ่านี่เป็นรายการที่เจ็ดนะครับความรู้เบื้องต้นเรื่องราคานะ รายการที่แปดนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับบล็อกสิบขีดนะ อ่าหน้าตาท่านนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะอ่าเหรียญที่ผมนำมารีวิวนะครับมูลค่าตลาดเนี่ยราคานะครับอยู่ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทนะอันนี้ครับจะมีขีดขีดนะครับอยู่ด้านหลังนะครับผมเนี่ยสิบขีดนะครับจะเป็นบล็อกนี้นะบริเวณหูเจาะนะครับของแท้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ด้านข้างนะครับก็จะเป็นข้างตัดนะครับผมอ่าด้านข้างเนี่ยจะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้ นะครับอ่านี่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 ด้านข้างนะครับจะเป็นข้างตัดแบบนี้นะอ่าแล้วก็บริเวณนะครับตัวหนังสือนะครับผมอ่าเขาจะคมลักษณะแบบนี้นะ อ่านี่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 ผมทำโฟกัสให้ดูนะครับ อ่าเนี่ยครับเขาจะผิวเขาจะตึงๆลักษณะแบบนี้นะอ่าเหรียญนี้นะครับผมเคยทำชี้ตำหนิให้ความรู้เบื้องต้นไว้ให้แล้วนะอ่านี่ก็คือเป็นรายการที่แปดนะครับเป็นความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องราคาพระเครื่องนะครับบล็อกต่างๆนะครับผมมีแบบนี้นะครับผมยินดีรับเช่านะครับถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ถึงแสนซับไวๆนะครับผม ขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ